ในกรณีที่เราพบแมลงเม่าจำนวนมากอยู่ในห้องที่เราได้ปิดประตูหน้าต่างสนิทครับ แล้วก็ไม่มีการเปิดไฟหรือว่าไม่มีแสงสว่างในห้องเลย มีโอกาสสูงครับแมลงเม่าที่เราพบนั้น น่าจะเกิดจากแมลงเม่าที่เกิดจากรังปลวกที่อยู่ในบ้านของเรา แล้วพยายามบินออกจากห้องนั้นหรือบินออกจากบ้านของเรา เพื่อมาหาแสงสว่างหรือว่าไฟที่อยู่ภายนอกตัวบ้านครับ ดังนั้นบ้านหลังนี้มีโอกาสสูงครับที่จะมีปัญหาปลวกที่อยู่ภายในบ้านแล้วนั่นเองครับ ส่วนวิธีการจัดการครับขั้นตอนแรกครับเราต้องหาบริเวณแหล่งอาศัยของปลวกก่อน หรือว่าบริเวณที่ปลวกกำลังบุกรุก หรือว่ากัดกินไม้ภายในบ้านของเราครับ ให้เราลองยกชั้นยกหนังสือ หรือว่ากล่องกระดาษบริเวณต่างๆนะครับ ใช้ไฟฉายส่องดู หลังจากนั้นหากเราพบตัวปลวกแล้วให้เราจำแนกชนิดของปลวกครับ เพื่อที่จะประเมินว่าปลวกสายพันธุ์นี้ควรจะใช้วิธีไหนในการกำจัดปลวกให้หมดไปจากบ้านของเราครับ ในกรณีที่เราจำแนกแล้วเป็นปลวกสายพันธุ์คอปโตเชอร์มีครับ แนะนำให้ใช้ระบบเหยื่อในการกำจัดปลวก หากเป็นปลวกสายพันธุ์อื่นๆ สามารถใช้วิธีการฉีดพ่นน้ำยา หรือว่าการอัดน้ำยาเคมีลงดินเพื่อการกำจัดและการป้องกันปลวกในระยะยาวในอนาคตครับ แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกในการสำรวจและก็จัดการกับปัญหาปลวก สามารถเรียกผู้เชี่ยวชาญหรือบริษัทกำจัดปลวกครับ เข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็จัดการปัญหาปลวกได้ด้วยเช่นกันครับ